สวัสดีค่ะ คลิปนี้อิมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักไฟ LED สอง ประเภท ก็คือ SMD แล้วก็ COB ทั้งสองตัวนี้เขาคืออะไร แตกต่างกันยังไงกับการใช้งานในด้าน production คลิปนี้อิมมีคำตอบมาให้แล้วไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประเภทของไฟ LED ระหว่าง SMD แล้วก็ COB กันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ SMD LED หรือ Surface Mount LED ส่วนใหญ่มักจะมาในรูปแบบเม็ด หรือจะเรียกว่าชิปก็ได้ค่ะ เรามักจะนำไปติดกันที่แผงวงจร ซึ่งการติดตั้งแบบนี้เราจะเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Surface Mounting Technology หรือก็คือ เอส เอ็ม ที นั่นเองค่ะ ตัวชิปจะมีขนาดเล็ก มีหลายขนาด หุ้มด้วยสาร Epoxy Resin มีความร้อนสะสมน้อย กินไฟน้อย มีสีให้เลือกหลากหลายสี แสงที่ได้ก็จะเป็นเม็ดเล็กๆ มักจะใส่ลงไปในอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟแสดงผล ไฟบ้าน ไฟเส้น หรือป้ายไฟโฆษณานั่นแหละค่ะ มาต่อกันที่ COB LED กันเลยค่ะ ไฟ COB LED ย่อมาจาก Chip on Board LED คือการนำชิป LED ขนาดเล็กมาก หลายๆ ตัวมารวมกันบนบอร์ดแผ่นเดียว ในพื้นที่ที่มีขนาดเท่ากัน เขาจะใส่ชิปเข้าไปได้มากกว่าแบบ SMD ถึง แปด เท่า ซึ่งทำให้มีค่าความสว่างที่สูงมาก ให้แสงที่สม่ำเสมอ สามารถกระจายแสงได้ดี แล้วก็มักจะนำไปใช้ในงานที่ต้องการให้ความสม่ำเสมอของแสง อย่างเช่นพวกไฟสปอตไลท์นี่แหละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนน่าจะยังสงสัยกันอยู่ ว่าแล้วมันต่างกันยังไงในงานด้าน production อิมก็ขอสรุปเอาไว้ในแง่ของการใช้งานเป็นหลักนะคะ ในงานด้าน production ของเราจะให้ความสำคัญกับแสงค่อนข้างมาก แสงที่ได้ต้องมีความสม่ำเสมอแล้วก็เที่ยงตรงค่ะ มาดูกันที่ข้อแรกก็คือในเรื่องของกำลังไฟกันก่อนเลยค่ะ SMD LED เขาจะมีความสว่างน้อยกว่า COB LED เมื่อวัดกันที่ลูเมนต่อวัตต์ ซึ่ง SMD LED จะมีค่าความสว่างอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูเมนต่อวัตต์ ส่วน COB LED จะมีค่าความสว่างมากกว่า แปดสิบ ลูเมนต่อวัตต์ค่ะ ถ้าจะให้วัดกำลังไฟที่เท่ากัน SMD LED จะใหญ่กว่า COB LED ค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะแบบนี้นะคะก็เลยไม่นิยมนำมาผลิตเป็นไฟสำหรับงาน production ค่ะ ข้อที่สอง เรื่องของคุณภาพแสง เนื่องจาก COB LED มีการวางชิปบนบอร์ดที่ละเอียดกว่ามากค่ะ ทำให้ได้คุณภาพแสงที่คงที่กว่า ได้ค่าเคลวินที่ตรงและก็แม่นยำมากกว่า นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของความถี่หรือเฮิร์ตที่มีผลต่อกล้องค่อนข้างมากเลยค่ะ ก็เลยเป็นที่นิยมอย่างมากในการนำมาผลิตเป็นไฟสำหรับถ่ายภาพและก็วิดีโอนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม การเลือกใช้งาน ในงานด้านของ production ส่วนใหญ่แล้ว SMD LED มักจะถูกนำมาใช้งานในด้านของ Decorate เป็นหลักเลยค่ะ อย่างเช่นเจ้าไฟเส้น ไฟประดับ เพื่อนำมาสร้างสรรค์บรรยากาศ สร้างสีสันต่างๆ ส่วน COB LED ก็มักจะถูกนำมาใช้เป็นไฟหลักในการสร้างแสงในงานต่างๆ นั่นเองค่ะ ในปัจจุบันทั้ง SMD LED แล้วก็ COB LED สามารถปรับสีแล้วก็อุณหภูมิได้เหมือนๆกันเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าตัว COB LED เขาจะมีราคาที่สูงกว่า SMD LED ค่ะ เนื่องด้วยต้นทุนการผลิตที่ซับซ้อนกว่านั่นเองค่ะ ในคลิปนี้อิมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอมองออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าไฟ LED แบบ SMD กับ COB คืออะไร แล้วแตกต่างกันยังไงในงานด้านของ production ทุกคนสามารถนำเอาความรู้ที่มาฝากกันในวันนี้ ไปปรับใช้แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะคะ หากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ COB Media และก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ